สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่ได้รวบรวมเครื่องสำอางแบรนด์ Peripera มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ บอกเลยว่าแบรนด์ Peripera นะคะ เป็นแบรนด์โปรดแบรนด์หนึ่งของฟี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ และก็ราคาที่น่ารักค่ะ พูดเลยว่าแบรนด์นี้นะเป็นแบรนด์ลูกรักของช่างแต่งหน้าเกาหลีดังๆ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมารวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ฟี่มีมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะฟี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆ เสียตังค์เองล้วนๆเลยค่ะ และลุคในวันนี้นะคะ ก็แต่งด้วยเครื่องสำอาง Peripera เอาละค่ะ ถ้าใครอยากดูรีวิวแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะคะจะเป็น Peripera Double Long Wear Cover Foundation ตัวนี้นะคะทางแบรนด์ก็เคลมไว้ว่าช่วยปรับให้ผิวเรียบเนียน บางเบาแล้วก็ติดทน นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการปกปิดเขายังให้การปกปิดแบบ full coverage ช่วยอำพรางรอยดำรอยแดง จุดบกพร่องบนใบหน้าของเราค่ะ โดยวิธีการลงรองพื้นนะคะพี่จะใช้พัฟ cushion ค่ะ แต้มลงตรงจุดบริเวณที่หนาก่อน แล้วค่อยๆ กระจายเข้าสู่บริเวณที่บางค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในการลงรอบแรกประสิทธิภาพในการปกปิดของเขายังไม่เยอะเลยค่ะ ยังเห็นรอยดำรอยแดงต่างๆ ได้ชัดเจนอยู่ ทีนี้ฟี่ก็เลยลองบิวอีกรอบหนึ่งนะคะ พอบิวรอบที่สองเนี่ยสังเกตเลยค่ะว่าการปกปิดทำได้ดีขึ้นมากๆเลย ตัวนี้นะคะหลังจากที่ฟี่ได้ทดลองแล้วนะคะ ในเรื่องของความติดทนเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะมันรู้สึกว่ารองพื้นเนี่ยเกาะหน้าได้ดี แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ยาสิวอยู่ หรือว่าหน้ามีความเป็นขุยลอกแห้งนะคะฟี่ว่าเขาแอบไปจับเกาะเป็นคราบเล็กน้อยค่ะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันนะคะ ด้วยความที่สภาพผิวของฟี่เป็นคนผิวผสมตรงช่วง T-zone จะมัน แต่ตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มค่ะจะมีความแห้งฟี่เลยรู้สึกว่าสำหรับฟี่เนี่ยมันค่อนข้างคุมมันได้กำลังดีนะแต่ทั้งนี้ค่ะตรงช่วงบริเวณ T-zone เนี่ยก็ยังแอบมีความมันเยิ้มอยู่ดังนั้น ถ้าใครผิวมันผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ ถ้าจะใช้ตัวนี้นะฟี่ว่าต้องใช้กับแป้งควบคุมความมันเสริมประสิทธิภาพเข้าไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพราะสังเกตได้จาก finish เขานะคะ มันอาจจะมีความแบบเล่นแสงฉ่ำๆมันไม่ได้แบบเป็นรองพื้นที่ matte ไปเลย แต่เนื้อสัมผัสใดๆนะคะ คือ feel good มากค่ะ blend ง่ายเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่มีความฝืดเลย แต่ทั้งนี้ฟี่แนะนำส่วนตัวนะคะ ถ้าต้องการ coverage สูงๆ ฟี่แนะนำว่าให้ลงด้วยพัฟ cushion หรือมือจะดีกว่าค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Peripera Double Long Wear Cover Concealer สีที่ฟี่ได้มานะคะเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Pure Ivory ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็เคลมไว้ว่าให้การปกปิดที่ดีแล้วก็ติดทนยาวนานเนื้อสัมผัสบางเบาไม่หนักหน้าค่ะ จากที่ฟี่ได้ทดลองใช้ดูแล้วนะ การปกปิดของเขาทำได้ประมาณ เจ็ด สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่ได้หายกริบไปขนาดนั้นนะคะ อาจจะต้อง layer ซ้ำ สองถึงสาม รอบ ซึ่งโดยปกติแล้วพี่จะไม่ได้ layer คอนซีลเลอร์อะไรเยอะแยะนะคะ เพราะกลัวว่าระหว่างวันมันจะเป็นคราบ แต่ทางนี้พี่รู้สึกว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Pure Ivory ของตัวคอนซีลเลอร์ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรองพื้นค่ะ แอบรู้สึกว่ามันจะมีความเข้มกว่าเหลืองกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆพอ blend blend ไปแล้วมันก็ดูเข้ากันกลมกลืนอยู่ค่ะ แต่จังหวะที่ลงไปรู้สึกว่า pigment สีมันไม่เหมือนกัน โดยทางนี้นะคะฟี่ได้ทดสอบกับการลงบริเวณช่วงรอยดำรอยแดงสิวนะคะ และก็ตรงช่วงบริเวณใต้ตาสำหรับตรงช่วงบริเวณใต้ตาฟี่รู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกำลังดีค่ะ ไม่แห้งจนเกินไป แต่ทั้งนี้ถ้าลงไปเยอะๆฟี่รู้สึกว่ามันจะมีความเป็นคราบขาวได้นะ ข้างที่ลงคอนซีลเลอร์และข้างที่ยังไม่ได้ลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับงานรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Eyeshadow Mood Breathing All Take Mood Palette การแต่งตาแล้วก็การลงแก้มในวันนี้นะคะ ฟี่ก็ใช้จากใน palette Eyeshadow ตัวนี้ค่ะ เป็น palette ที่มีความโทนสีอุ่น warm tone นะคะ Spring Autumn อะไรแบบนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้สีแบบไหนจับคู่กัน หรือว่าเราจะใช้น้ำหนักสีไหนเยอะกว่า palette ตัวนี้ก็มี pigment สีที่ค่อนข้างแน่นอยู่เลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าครบจบค่ะ มีทั้งเป็นสีเนื้อ matte shimmer glitter นะคะ มีสีอ่อนสีเข้ม ฟี่บอกเลยว่าถ้าเกิดสีผมฟี่อ่อนกว่านี้ ฟี่สามารถใช้สองสีนี้ค่ะลงที่คิ้วได้นะ นอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าฟี่อยากจะแต่งคุมโทนไปเลยนะ ฟี่จะใช้สีนี้ค่ะ ทาแก้มลงไปด้วย ก็จะได้เป็นความแบบส้มตุ่นๆนัวๆสวยมากเลยค่ะ ฟี่จะใช้สองสีนี้ผสมกันค่ะ อย่าลืมเคาะก่อนนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเป็นฝุ่น ทาลงไปทั่วเปลือกตาค่ะ ระบายสีฟุ้งๆนะคะ เชื่องตาล่างตรงสามเหลี่ยมมุมตาค่ะ ตัวนี้สีเขาจะโปร่ง blend ง่ายนะคะ แต่ถามว่าถ้าจะเอาให้เข้มเราก็ค่อยๆ layer ไป ค่อยๆกด ค่อยๆ tap ก็ทำได้ค่ะ pigment สีเขาเยอะอยู่นะคะ ของแบรนด์ Peripera นี่ค่ะ สไตล์เกาหลีจะต้องแบบสีนัวๆ ไม่ได้เป็น pigment แบบน้ำตาลเข้มนะคะ เวลาแต่งตาเนี่ยมันจะดูมีความ soft มีความละมุน ทีนี้พี่จะใช้แปรงให้เล็กลง แตะสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ แล้วก็วาดเหมือนเป็นอายไลเนอร์ เน้นตรงช่วงหางตาก่อนค่ะ ก็สามเหลี่ยมมุมตา หลังจากนั้นพี่จะใช้นิ้ววนสีนี้ค่ะ ทาครึ่งกลางตาไปจนถึงหัวตาค่ะ หลังจากนั้นใช้แปรง blend ค่ะ ฟุ้งๆ ใช้แปรงเล็กๆ จิกเนื้อสีตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นพี่จะใช้สีนี้ค่ะ กับแปรงเล็กๆ แพ็คลงไปให้เหมือนเป็นอายไลเนอร์ค่ะ ดูเป็นเหมือน soft smoky เบาๆ จะได้ความฟุ้ง ต่อไปนะคะจะเป็น Mascara Ink Blackcara Volume ค่ะ ตัวนี้นะก็ให้ขนตาที่แบบเด้งแล้วก็มีความหนาความยาวก็กำลังดีนะคะ ดูจากขนตาฟี่เห็นไหมแบบชัดเจนฟี่ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ และก็ไม่ได้ใช้มาสคาร่าตัวอื่นร่วมด้วยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ สวยเด้งแถมราคาก็น่ารัก ตัวมาสคาร่าค่ะก็ทำให้ขนตาของฟี่ดูชัดมากเลยนะ สีดำเข้ม แล้วก็มีความหนา volume ที่กำลังดีความยาวก็ต่อมาได้ไม่เลวเลยนะคะ จะใช้เป็นตัวเดียวครบจบได้เลย ในเรื่องของความแพนด้าเนี่ยไม่มีเลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็น Peripera V Shading บอกเลยว่า contour ตัวนี้นะคะ ไม่มีคนเกาหลีคนไหนไม่รู้จัก และเป็นตัวลูกรักของช่างแต่งหน้าเกาหลีเกือบทุกคนเลยค่ะ มันมีความเป็นแบบน้ำตาลโทนอุ่นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ส้มจนเกินไป ลงไปที่หน้าก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าหน้าของเราไหม้นะคะ มันทำให้หน้าของเราดูนุ่มละมุน เป็น contour เนื้อด้านนะคะ ไม่มี shimmer ให้ความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ นี่ขนาดฟี่ใช้แบบ contour shading ทุกวัน ใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะ ยังไม่hit pan ยังไม่มีการบุบสลายไปไหนเลยค่ะ อันนี้คือฟี่ทำสกินแคร์หกลงไปนะคะ แต่ก็ไม่ทำให้สีเปลี่ยนแปลงอะไรนะ บอกเลยว่าตัวนี้ฟี่ป้ายยาเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ เป็นคนผิวแห้งไม่อยากเซตแป้งทั่วหน้าอะไรแบบนี้นะ เราสามารถใช้ contour พวกนี้ค่ะ ค่อยๆ tap ลงไปเหมือนกับเป็นการเซตแป้งก็ได้ สีเขาจะไม่ได้เข้มมากนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่กับการฝึก contour shading นะ ลองซื้อของแบรนด์เกาหลีมาดูค่ะเขาจะไม่ทำ pigment สีที่มันเข้มจนเกินไปจนเหมือนกับว่าหน้าเราเป็นขวานฟ้าหน้าดำอะค่ะ ยิ่งตัวนี้นะคะก็จะให้สีที่มันละมุนเราสามารถไล่เฉดสีได้นะคะ มีสีเข้มกลางอ่อน ตรงช่วงบริเวณจมูก ถ้าฟี่อยากได้ความนัวๆฟี่ก็จะเน้นสีกลางกับสีอ่อนไล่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 ไปแต่ถ้าเกิดเวลาฟี่ถ่ายวิดีโออยากให้เห็นโครงหน้าชัดเจนเนาะฟี่ก็อาจจะใช้สีเข้มเนี่ยค่ะ เน้นไปก่อนแล้วค่อยใช้สีอ่อนเนี่ยฟุ้งบอกเลยค่ะ ว่าตัวเดียวครบจบจะ ต่อไปนะคะจะเป็นลิปสติกของ Peripera ค่ะ บอกเลยว่า Peripera นะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะที่พัฒนาลิปสติกออกมาตลอดให้เนื้อสัมผัสดีขึ้น มีสีที่หลากหลายตอบโจทย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น warm tone cool tone neutral นะคะ คือเขาเอาอยู่จริงๆ ช่างแต่งหน้าแล้วก็บล็อกเกอร์เกาหลีหลายๆคนยังชื่นชมเลยนะคะ ว่าเขาฟังเสียงผู้บริโภค แล้วก็ทำเครื่องสำอางออกมาได้ดี ในราคาที่น่ารักจับต้องได้ และบอกเลยค่ะว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยดี ใครที่ปากแห้งนะคะ อย่างฟี่เนี่ยทาได้ไม่แห้งไม่ลอก จะลงทับกี่รอบก็ไม่ทำให้ดูเป็นขุยค่ะ ตัวสีที่ฟี่จะใช้นะคะฟี่จะใช้สีเบอร์ ยี่สิบสี่ ทาเป็นสี base ไปก่อน ฟี่จะใช้แปรงของ Peripera Blend Lip ค่ะ และใช้สีเบอร์ ยี่สิบหก ค่ะ ทา ombre ข้างใน เอาที่เหลือๆติดนิ้วค่ะ ลงที่แก้มนิดนึง และฟี่จะใช้ Peripera Ink Mood Glowy Tint แต้มตรงช่วงบริเวณกลางปากให้เป็นเหมือนลิปกลอสค่ะ เอา contour นะคะทาข้างล่างนิดนึงให้ปากดูอวบอิ่ม ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ที่ฟี่มีของแบรนด์ Peripera เป็นไงบ้างคะโดนตกกันไหมเอ่ยบอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยเขาดีจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะฟี่ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย